เจ้าของแบรนด์กรี๊ดบ้านแตก เผยนาทีหมากมาซื้อแหวนขอคิมแต่งงาน สวมแหวนขอแต่งงานกันอย่างเป็นทางการแล้วจ้า สำหรับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงคู่ใหม่ พระเอกหนุ่มหมากปริญ ที่ได้เซอร์ไพรส์สวมแหวน ขอนางเอกคนสวย คิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริแต่งงานแล้วเรียบร้อย ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ล่าสุดอีกหนึ่งความน่ารักจากเจ้าของแบรนด์แหวน ที่หนุ่มหมากได้ไปติดต่อขอซื้อ ได้เขียนเล่าเรื่องราวน่ารักน่ารักไว้ว่า รักแท้ไม่ได้มีแค่ใน fairy tale Love is reality รักแท้จะเกิดขึ้นนั้นยากมาก แต่การประคับประคองความรักแท้ให้คงอยู่ และมั่นคงนั้นยากกว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณคิม และคุณหมาก กับความรักแท้อันยิ่งใหญ่ และยาวนานนี้นะคะ จำได้ว่า วันที่รู้ว่าคุณหมากจะมาซื้อแหวนขอคุณคิม พอคล้อยหลังคุณหมาก ทางเรากรี๊ดกันดังมาก ทั้งตื่นเต้นทั้งเขิน กลับไปนอนฝันหวานกันเป็นเดือน ตั้งแต่ช่างทองดีไซเนอร์ คนขายคุณพ่อคุณแม่และญาติสนิทมิตรสหาย ฟินกันยกครัวค่ะ เชื่อว่าข่าวการขอแต่งงานของคู่พระ คู่นางคู่นี้ ทำให้คนไทยยิ้มแก้มปริ ทำให้คนธรรมดาอย่างเราเรามีความชุ่มชื่นในหัวใจว่า รักแท้ รักยืนยงไม่ใช่มีแค่ fairy tale Love is reality และขอขอบคุณที่ไว้ใจโสม และวีนัสไดมอนด์เป็นส่วนหนึ่งในนาทีและความรักแท้อันยิ่งใหญ่ และยาวนานนะคะ